สวัสดีครับผมช่างต้นครับจะทำการสอนการวัดฮอเอานะครับผมฮอเอานะครับทีวีนะครับผมเบอร์ ดี สองสี่เก้าเก้านะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็เปิดสวิตช์นะครับมิเตอร์นะครับผมเปิดสวิตช์มิเตอร์แล้วก็ตั้งเตือนไว้ที่นะครับผมไดโอดนะครับลองเช็คดูนะผมจะขึ้นไฟนะครับผมนี่ศูนย์หกนะครับต่อไปนะก็ใช้นะครับสายสีแดงครับผมวัดที่ขา B ครับแล้วก็ไล่ไปขาขา C นะครับผมจากเหมือนไดโอดนะครับไดโอดหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไล่ที่ไปที่ขาสามครับจะขึ้นค่า resistor ครับผมประมาณห้าสิบโอห์มนะครับห้าสิบห้าโอห์มแล้วก็สลับสายวัดครับสายสีดำจับที่ขาหนึ่งครับผมแล้วก็สายที่สองนะครับจับที่ขาขาสองนะครับต้องไม่ขึ้นครับแล้วก็ไล่ไปที่ขาสามครับอ่านี่ก็เป็นค่า R หนึ่งตัวนะครับผมขาหนึ่งกับขาสามมี R อยู่หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ครับวัดที่นะครับขา ซี อี นะครับผมก็จะขึ้นนะครับประมาณไดโอดหนึ่งตัวครับผมมีไดโอดหนึ่งตัวแล้วก็สลับสายวัดต้องไม่ขึ้นครับผมสลับสายวัดดูนะครับจะมีไดโอดหนึ่งตัวครับที่ขา C และขา E นะครับผมครับผมนะครับแค่นี้ครับครับผมทุกเบอร์นะครับพอเอานะครับบางตัวอาจจะไม่มีแดมก็ได้นะครับผมเบอร์ต่างๆอันนี้เบอร์แต่เบอร์ ดี สองสี่เก้ามีแดมหนึ่งตัวครับผมไดโอดหนึ่งตัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเป็นเป็นเหมือนไดโอดครับวัดย่านไดโอดนะครับผมนะครับแต่วัดวัดเข็มด้วยเข็มดิจิตอลนะครับจะจะชัดเจนนะครับผมจะได้จะจะไวกว่านะครับผมไวไวกว่าแบบมิเตอร์เข็มนะครับผมนี่ครับผมขอบคุณครับผม